เกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้ว เล่มที่ 21 ตอนที่ 2 นครหลวง ล่มสลาย เบื่อใช่ไหมครับกับโฆษณาคั่น จะดีกว่าไหมถ้าดู YouTube ได้แบบไม่มีอะไรมาขวาง จัดไปเลยครับ กับโปร YouTube Premium สุดคุ้ม เริ่มต้นแค่ 39 บาท แถมแอปวิวไปดูซีรีส์อีก 30 วัน ยังไม่หมด เรายังมี Netflix Disney Plus Canva และแอปดังอื่นๆอีกเพียบ และที่สำคัญที่สุดร้านเรามีบริการดีมาก ตอบไวต่อเมลเดิมก็ได้ แถมมีระบบแจ้งเตือนก่อนหมดอายุด้วย สบายใจได้เลย รออยู่นะครับ เลือกแพ็กเกจที่ใช่ และทักเข้ามาตามช่องทางบนหน้าจอได้เลยครับ แอดมินรอตอบอยู่นะ มาช่วยงั้นหรือ ลูมินัสคิด เวลโดรามีท่าทางสบายๆ ไม่หวั่นเกรงดากูริวแต่อย่างใด แน่นอนอยู่แล้ว กระทั่งในโลกที่หยุดนิ่ง เขายังคงเคลื่อนไหวได้อย่างสบาย ผิดกับลูมินัสซึ่งทำอะไรไม่ได้เลยเมื่อเวลาหยุดลง พอลูมินัสเห็นเวลโดราเธอก็รู้สึกถึงความสิ้นหวังที่มีจนถึงเมื่อครู่ เป็นเรื่องสุดแสนจะไร้สาระไป ไม่รู้เหตุใดความเครียดที่อัดแน่น เมื่อเผชิญหน้ากับความตายจึงมาลายหายไป และความสบายใจได้เข้ามาแทนที่ แต่นั่นเป็นความรู้สึกที่เธอไม่อยากจะยอมรับ บ้านะ แค่เวลโดล่ามาช่วยข้าถึงกับต้องโล่งอกแล้วงั้นหรือเป็นไปไม่ได้ ลูมินัสคิด เธอละทิ้งความรู้สึกแวบแรกที่ขึ้นมาในใจ แล้วหันไปสนใจสถานการณ์ปัจจุบันแทน ข้ามาถึงแล้ว หลังจากประกาศเช่นนั้น เวลโดล่าก็ยังคงหัวเราะเสียงดังลั่นต่อไป ทั้งที่อยู่ในสถานการณ์วิกฤต แต่กลับทำตัวผ่อนคลายเหมือนปกติ เรื่องนั้นช่วยให้ลูมินัสโล่งใจ เสียงของเขาไม่อาจจะส่งถึงใคร ท่ามกลางเวลาที่หยุดนิ่งลง นอกจากดากูริวผู้ทำให้เกิดโลกที่หยุดนิ่ง ไม่น่าจะมีผู้ใดได้ยินเสียงของเวลโดล่าอีก แต่เขากลับหัวเราะลั่นอย่างสบายใจเฉิบตามปกติ มัวยืนเซ่ออะไรอยู่ได้ คนที่กล่าวเช่นนั้น คืออันติมาคำพูดปากร้ายนั้นเป็นของศัตรูตัวฉกาจในอดีตของลูมินัส ลูมินัสคิดว่า อ๋อ จริงด้วยสินะ แม่นี่ก็อยู่ด้วย ลูมินัสนึกขึ้นได้ว่าอันติมาก็อยู่ที่นั่น เธอกำลังข้องใจว่าเวลโดล่า สามารถเคลื่อนไหวอยู่เหนือปริภูมิเวลาภายในโลกที่หยุดนิ่งได้อย่างไรที่แท้อันติมาก็มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนี่เองถ้าอย่างนั้นก็เข้าใจได้สัตว์ที่ไหนกันเล่าลูมินัสคิดเมื่อคู่นี้ลูมินัสไม่อาจจะรับรู้ถึงโลกที่หยุดนิ่งได้ด้วยซ้ำปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นตรงหน้าจึงอยู่เกินขอบเขตที่จะเข้าใจได้แต่หากนั่นเป็นความจริงมันก็ไม่ใช่เวลาที่มามัวยืนเซ่อเหมือนอย่างที่อัลติมาพูดลูมินัสมีสติก็จริงแต่อยู่ในสภาวะขยับตัวไม่ได้ขณะที่ลูมินัสกำลังสับสนอัลติมาก็ตั้งคำถามใส่เธออย่างไม่ปราณีว่าแต่เป็นยังไงบ้างรับรู้สถานการณ์ได้หรือเปล่าอันติมากล่าวถามลูมินัสก็ตอบอย่างสงบว่า คงจะอย่างนั้นถึงจะรับรู้สถานการณ์ได้คลุมเครือแต่เข้าใจแล้วว่าพ้นวิกฤตมาได้อันติมาได้ยินอย่างนั้นก็ฉีกยิ้มบอกว่า เพิ่งเคยเจอกับโลกที่หยุดนิ่งเป็นครั้งแรกแต่รับรู้เสียงและสามารถสนทนาได้เธอนี่ก็ไม่เบาเหมือนกันนะสมกับเป็นคู่แข่งที่เขายอมรับเลยแม้อันติมาจะพูดแบบนั้นเธอก็ใช่ว่าจะเคยประสบโลกที่หยุดนิ่งมาหลายครั้งแต่นั่นไม่ใช่ข้อมูลที่จำเป็นต้องบอกเธอวางตัวให้อีกฝ่ายคิดว่าตนเหนือกว่าและสอบถามสถานการณ์ออกไปในเมื่อสนทนาได้ก็แปลว่ามองเห็นด้วยสินะอันติมากล่าวถามลูมินัสก็ตอบว่าแน่นอนเจ้ามังกรมารน่ารังเกียจนั่นกำลังคุมเชิงดากูริวอยู่ลูมินัสบอกเช่นนั้นสุดยอดประสาทสัมผัสของลูมินัสเริ่มรับรู้สถานการณ์ได้ถึงจะพล่าเลือนก็ตามผู้ที่ขยับได้โดยไม่มีปัญหามีแต่เวลโดล่ากับดากูริวอันติมาพูดจาอวดเก่งก็จริงแต่คงยังไม่ชินเลยไม่ถึงขั้นขยับเขยื้อนได้ ก็แปลว่าสามารถแทรกแซงหน่วยข้อมูลได้แล้วสินะอันติมากล่าวปราศจากแสงเสียงไม่อาจส่งผ่านได้โลกที่หยุดนิ่งซึ่งไม่สามารถรับรู้ได้ถึงสิ่งใดหากพยายามรับรู้ถึงสิ่งภายในนั่นมีวิธีเดียวคือการแทรกแซงสสารชนิดพิเศษซึ่งเชื่อมโยงกับรากฐานของโลกเล็กยิ่งกว่าอนุวิญญาณและอนุภาคแสงลูมินัสเข้าใจแล้วว่าสสารนั้นถูกเรียกว่าหน่วยข้อมูลเป็นสิ่งที่อันติมาพูดถึงถ้าทำให้หน่วยข้อมูลนั้นเคลื่อนไหวได้ดังใจนึกก็จะขยับตัวท่ามกลางเวลาที่หยุดลงได้สินะลูมินัสกล่าวถามอันติมาบอกว่าถูกต้องแล้วเขาเองก็เริ่มจับทางได้แล้วละมั้งอันติมาได้ความรู้สึกที่แขนขาคืนมาแล้วจริงๆเมื่อเป็นอย่างนั้นที่เหลือมันก็ง่ายได้เธอใกล้จะควบคุมโลกที่หยุดนิ่งได้ราวกับหายใจข้าก็ไม่ยอมแพ้หรอกลูมินัสรับสัมผัสให้คมขึ้นรับรู้ถึงสสารที่อยู่ภายในตัวรวมถึงล่องลอยอยู่โดยรอบแยกแยะเฉพาะหน่วยข้อมูลซึ่งไม่ถูกเวลาผูกมัดออกจากกลุ่มแล้วพยายามขยับมันตามต้องการปลายนิ้วของลูมินัสกระตุกวูบเก่งดีนี่มาแข่งกันเลยอันติมากับลูมินัสกล่าวเวลาหยุดลงแต่ไม่มีเวลาไม่รู้ว่าการต่อสู้ระหว่างเวลโดล่ากับดากูริวจะเป็นเช่นไร ด้วยเหตุนั้นพวกเธอจึงต้องเคลื่อนไหวให้ได้ก่อนที่จะรู้ผล ลูมินัสกับอันติมาแข่งกันลับสัมผัสให้แหลมคมขึ้น ในขณะเดียวกันที่มีผู้เริ่มขัดขืนเวลา การสนทนาระหว่างเวลโดล่ากับดากูริวก็ดำเนินต่อไป เวลโดล่างั้นหรือ ปรากฏตัวได้จังหวะเหมาะเจาะอย่างนี้ ใช้กลเม็ดแบบไหนกัน ดากูริวกล่าวถาม แม้แต่ดากูริวก็ไม่เข้าใจเรื่องการเคลื่อนย้ายผ่านมิติท่ามกลางโลกที่หยุดนิ่ง ถ้าอยู่ในขอบเขตที่มองเห็นได้ก็ยังพอว่า แต่การเดินทางจากสถานที่ห่างไกล แล้วมาถึงพอดิบพอดี เป็นการกระทำที่ผิดสามัญสำนึกเกินไป ฮะ ไม่เห็นต้องถามเลย ฮีโร่ย่อมปรากฏตัวแบบเท่ๆเสมอ เวลโดล่าตอบคำถามดากูริวด้วยสีหน้าอวดรู้ ถึงจะไม่ใช่คำตอบที่ต้องการ แต่ดากูริวก็ยอมรับเพราะสมกับเป็นเวลโดล่าดี เวลโดล่ายื่นข้อเสนอเหลวไหลไร้สาระกับดากูริวอีกครั้ง ว่าแต่ดากูริวเอ๋ย ขอปรึกษาอะไรหน่อยสิ อะไรล่ะ ถ้าเวลาหยุดลง ทุกคนจะไม่รับรู้ความเท่ของข้าใช่ไหม เรื่องนั้นข้าเสียใจด้วยนะ ดากูริวตอบกับเวลโดล่าไปเช่นนั้น ก่อนจะคิดว่าเจ้านี่พูดอะไรออกมาอยู่ ดากูริวคิด แต่เขาก็ยอมฟังต่อแบบเงียบๆ เมื่อหยุดเวลาไปแล้ว จะไม่ต้องอาศัยพลังในการรักษามันเอาไว้มากนัก ถึงอย่างนั้นมันก็ยุ่งยากพอสมควร อันที่จริงดากูริวไม่จำเป็นต้องทนฟังเลย เรื่องนี้แสดงให้เห็นถึงความมีมนุษยสัมพันธ์ของดากูริว เวลโดล่าพูดต่อว่าในเมื่อขยับได้อยู่แล้ว ไม่มีประโยชน์อะไรที่เจ้าจะหยุดเวลาต่อ เพราะฉะนั้นช่วยตั้งต้นใหม่เถอะนะ ดากูริวกล่าวถามด้วยเสียงอุทานว่า หืม ข้าอยากจะออกโรงใหม่ในจังหวะเดียวกับที่เวลาเริ่มเคลื่อนไหวนะ แบบว่ารับหมัดของเจ้าต่อหน้าลูมินัสอะไรแบบนั้นไง ข้าจำเป็นต้องสร้างความประทับใจต่อลูมินัสอยู่นะ ขอถามเหตุผลได้ไหมล่ะ เรื่องง่ายๆ เมื่อก่อนข้าก่อเรื่องไว้หลายอย่างทำให้ลูมินัสแค้นข้านิดหน่อย จังหวะนี้เลยจะสร้างภาพพจน์ที่ดี และหนี้บุญคุณเอาไว้ เพื่อลบล้างทุกอย่างไปยังไงเล่า ดากูริวถึงกับเอื่อมละอาเมื่อได้ฟังเรื่องที่ไม่ส่งผลดีต่อตนสักนิดเดียวเช่นนั้น เพราะฉะนั้นจึงต้องตอบกลับไปด้วยคำพูดกล่อมเด็ก ข้าเองก็ตั้งใจจะคลายการหยุดเวลาอยู่หรอก แต่ไม่มีเหตุผลให้ยอมทำตามเรื่องไร้สาระของเจ้าเลยนะ ดากูริวบอกเช่นนั้น พูดจามีเหตุผลจริงๆ ใช่แล้ว ดากูริวไม่มีหน้าที่ต้องทำตามคำขอของเวลโดล่า แค่ยอมฟังก็ถือว่าใจดีมากแล้ว ถ้าจะปะทะกับผู้ที่ขยับในโลกที่หยุดนิ่งได้ การหยุดเวลาย่อมไร้ประโยชน์ เสียพลังโดยใช่เหตุและไร้ความหมาย แต่นั่นเป็นกรณีที่อีกฝ่ายมีเพียงแค่คนเดียว ทันทีที่คลายสภาวะหยุดเวลา ดากูริวจะต้องรับมือกับทั้งเวลโดล่าและลูมินัสพร้อมกัน อีกทั้งลูมินัสคงช่วยให้ชิออนที่ล้มอยู่ฟื้นตัวด้วย เมื่อเป็นอย่างนั้นสถานการณ์จะยุ่งยากกว่าตอนนี้ การคงสภาพโลกที่หยุดนิ่งเอาไว้ จึงมีความหมาย แต่มีวี่แววว่าอันติมาและลูมินัสจะเริ่มรับรู้ถึงหน่วยข้อมูลได้ ดากูริวจึงกังวลว่าหากปล่อยเอาไว้อาจจะสูญเสียความได้เปรียบในตอนนี้ไป นั่นเท่ากับช่วยให้ศัตรูได้สั่งสมประสบการณ์ เขาจึงอยากจะรีบคลายโลกที่หยุดนิ่งไปเสีย แต่เวลโดล่ากลับพูดเอาแต่ใจไม่ยอมหยุด แรงน้ำใจจริง ข้าก้มหัวให้ถึงขนาดนี้แล้วนะ ยอมทำตามที่ขอเถอะนะ เวลโดล่ายืนกรานตรรกะสุดแสนเอาแต่ใจของตนเหมือนเป็นเรื่องธรรมดา เฮ้ย ให้ตายสินะ ดากูริวถอนหายใจเฮือกใหญ่อย่างเหนื่อยอ่อน และคนที่เข้าใจความรู้สึกของดากูริวก็คือลูมินัสไอกิ้งกาเฮงซวยเอ้ย เดี๋ยวเจอดีแน่ ลูมินัสเดือดดาลจนหน้าแดงก่ำในใจ ถ้าตอนนี้เธอขยับได้ ต้องกระโดดถีบอีกฝ่ายไปแล้วแน่ๆท่าทีของเวลโดล่านั้นหยามกันมากๆ ถึงขั้นที่เธอคิดว่าอาจจะโกรธจนขยับได้เลย เวลโดล่าคงคิดว่าลูมินัสไม่ได้ยิน เพราะติดอยู่ในโลกที่หยุดนิ่ง เลยพล่ามใจจริงด้วยความประมาทข้าต้องเล่นงานทีหลังให้ได้ ลูมินัสสาบานในใจเช่นนั้น เวลโดล่าทำตามใจชอบ ดากูริวละอาใจ ลูมินัสโกรธเกรี้ยว อันติมาทำความเข้าใจหน่วยข้อมูลอย่างใจเย็น ปรากฏการณ์ประหลาดดำเนินต่อไป ขณะที่ความคิดของแต่ละฝ่ายเป็นไปคนละทิศละทาง และสถานการณ์ยุ่งเหยิงยิ่งขึ้น ผู้ที่ก่อให้เกิดเรื่องขึ้นก็คือชิออน เธอยังคงหลับตาและมีบาดแผลเต็มตัว เลือดไหลออกมาเรื่อยๆ ใช่แล้ว นั่นเป็นเรื่องผิดปกติ ภายในโลกที่หยุดนิ่ง ไม่ว่าบาดเจ็บหนักแค่ไหนก็ไม่มีทางที่เลือดจะไหล ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดา เพราะแม้แต่หัวใจยังหยุดเต้น แต่ในเมื่อชิอ่อนเลือดไหลอยู่ นั่นก็แปลว่า เธอสามารถขยับตัวได้ในโลกที่หยุดนิ่ง ชิออนขยับตัวช้าๆ ดวงตาแดงก่ำเบิกกว้าง เธอลุกขึ้นยืน เหมือนผีสาง ชิออนสูดลมหายใจเฮือกใหญ่ภายใต้บรรยากาศผิดปกติ ต่อหน้าดากูริวที่กำลังตกตะลึง ส่งเสียงหืมออกมา ชิออน นี่เจ้าเข้าใจโลกที่หยุดนิ่งแล้วหรือ ดากูริวพึมพำออกมาเช่นนั้นโดยไม่รู้ตัว ฮะ ชิออนเหรอ ชิออน ตอนนี้ข้ากำลังจะ เวลโดล่าสังหรณ์ใจว่าบทบาทของตนกำลังจะถูกช่วงชิงไป เลยพูดกับชิออนเช่นนั้น อย่างกระอักกระอ่วน แต่ชิออนก็พูดสวนมาก่อนว่า ท่านเวลโดล่า คนผู้นี้เป็นเหยื่อของข้ายกให้ข้าได้ไหมคะ ชิออนขอร้องเวลโดล่าขณะที่เธอหอบหายใจและใช้โอดาจิต่างไม้เท้า เวลโดล่าจำใจต้องตอบรับอย่างไม่เต็มเสียง บรรยากาศของชิออนทำให้เวลโดล่าไม่อาจจะปฏิเสธได้ เวลโดล่าคิดเรื่องไม่สมควร การเตรียมใจและความตั้งมั่นย่อมต่างจากชิออน ทางเลือกที่เหลืออยู่ของเวลโดล่าก็คือตอบสนองต่อคำขอร้องของชิออน และเฝ้าดูแบบเท่ๆเท่านั้น ได้สิข้าจะให้เจ้ายืมพลังเล็กน้อย จงสู้ให้เต็มที่เถอะ เวลโดล่าตอบ พลางช่วยประคองชิออน ซึ่งทำท่าจะล้มลง จากนั้นก็ถ่ายเทพลังงาน เพื่อฟื้นฟูให้กับชิออน บอกว่าจะให้ยืม แต่ชิงจากเราอย่างไม่เกรงใจเชียวนะเวลโดล่าโดนชิออนชิงพลังงานไปเยอะจนเกือบเซล้ม แต่เขาก็ทนเอาไว้สุดชีวิต ขอบคุณมากค่ะ ท่านเวลโดล่า ชิออนกล่าว เวลโดล่าก็บอกว่าไม่ต้องเกรงใจ ถึงเขาจะยิ้มสดใส แต่ร้องไห้อยู่ในใจลึกๆ เวลโดล่าได้แต่มองตามหลังของชิออนไป ดากูริวยืนอย่างใจเย็น เหมือนกำแพงที่ตั้งตระหง่าชิออนยืนประจันหน้าแล้วยกโอดาจิขึ้นตั้งท่าอย่างล่าเริง ขอโทษที่ทำให้รอนะคะ เอาละ คราวนี้มาทำให้สนุกขึ้นอีกนิดกันเถอะค่ะ ชิออนกล่าวเช่นนั้น ดากูริวก็พูดว่า ถ้างั้นข้าคงต้องตอบรับความหวังดีแล้วละ ทั้งคู่พยักหน้าอย่างเป็นกันเอง แล้วเตรียมตัวปะทะกัน ต้องสนองความคาดหวังให้ได้ ชิออนบอกเช่นนั้นการต่อสู้ที่แท้จริงระหว่างดากูริวกับชิออนกำลังจะเริ่มขึ้นภายในโลกที่หยุดนิ่ง ชิออนสำนึกผิดอย่างมาก ภายในใจของเธอปั่นป่วนด้วยโทสะ เธอโกรธที่ดากูริวรับมือเธอได้อย่างสบาย เธอสู้ไม่ไหวสักนิดเดียว โกรธที่ลูกน้องของตนเหล่าองครักษ์ถูกกำลาบ รู้สึกไร้กำลังเมื่อเผชิญกับความจริงอันโหดร้าย และอายใจ เจ็บใจ และอิจฉาผู้ที่แข็งแกร่งเธอกล้ำกลืนทุกอย่างเอาไว้ และสะกดความรู้สึกทั้งหมดด้วยการตัดสินใจอันเยือกเย็น ใช้ความโกรธเป็นแรงขับเคลื่อน ไม่อาละวาดเหมือนแต่ก่อน คิดถึงสิ่งที่ตนทำได้และทำไม่ได้ ชิออนไม่ลังเล เธอไม่ชิงชังศัตรูที่เผชิญหน้าอยู่ และสังเกตอีกฝ่ายด้วย ดวงวิญญาณ ชิออนรู้แล้วว่าความดีหรือความชั่วไม่มีความหมาย ข้อมูลที่จำเป็นคืออุปสรรคในการต่อสู้ เรื่องสำคัญมีแค่ปราบได้หรือไม่เท่านั้น ชิออนปล่อยให้ตัวเองรู้สึกปั่นป่วนต่อไป และยอมรับไว้ทั้งหมด ชิออนปฏิบัติตามคำพูดของริมุรุ ต่อให้เป็นแนวคิดในอุดมคติที่บ้าระห่ำและยากเย็นเพียงใด เธอก็ทำตามอย่างซื่อตรงและมุ่งมั่น ผลลัพธ์คือชิออนรู้สึกถึงลักษณะแท้จริงของสิ่งต่างๆ ได้ด้วยดวงวิญญาณ ความรู้สึกของชิออนใช้งานได้ในการต่อสู้กับดากูริวด้วย ชิออนสัมผัสได้ถึงแรงข่มขวัญเหนือชั้นไหลก้นบึ้งของดากูริวตั้งแต่ก่อนเริ่มต่อสู้ ดวงวิญญาณอันก้าวร้าวและพลังรุนแรงที่ซ่อนอยู่ภายใต้ท่าทีสงบเสงี่ยมนั้นเธอไม่เคยรับรู้ถึงมันมาก่อนเลยนั่นคือสภาพสมบูรณ์แบบขั้นสุดยอดซึ่งชิออนควรตั้งเป้าไว้ชิออนพรั่นพรึงที่ดากูริวทำเช่นนั้นได้หากคิดอย่างเยือกเย็นพลังของดากูริวกับชิออนต่างกันอย่างเห็นได้ชัดประเด็นไม่ใช่แค่สู้ไหวหรือไม่พวกเธออยู่คนละชั้นกันเสียด้วยซ้ำถึงอย่างนั้นชิออนก็ไม่รู้จักคำว่าถอยหนีแผนการของริมุรุย่อมสมบูรณ์แบบข้อเท็จจริงที่ชิออนถูกส่งมาอยู่ที่นี่ต้องมีเหตุผลแน่นอนเมื่อเป็นอย่างนั้นตราบเท่าที่ไม่มีคำสั่งก็ไม่มีเหตุผลให้ชิออนถอยหนีนั่นคือความคิดของชิออนเพียงแค่เชื่อในตัวของท่านริมุรุเท่านั้นในแง่หนึ่งมันคือการละทิ้งความคิดแต่สำหรับชิออนคำสั่งของริมุรุถือเป็นทุกอย่างอยู่เหนือสิ่งอื่นใดทั้งหมดท่านริมุรุไม่มีทางปล่อยให้พวกเราตายเปล่าโดยไม่ได้เตรียมการรับมือไว้หรอกค่ะสถานการณ์ตอนนี้น่าจะมีความหมายถ้างั้นข้าจะทำตามอย่างสุดกำลังจนกว่าจะได้รับคำสั่งใหม่เท่านั้น ชิออนบอกกับตัวเองเช่นนั้นผู้ไม่ลังเลย่อมแข็งแกร่งชิออนไม่หวาดหวั่นต่อความตายและรักษาแนวรบไว้ด้วยความแน่วแน่เพราะชิออนเป็นเช่นนั้นถึงทำให้ลูมินัสประทับใจแวมไพร์สาวผู้สูงส่งรังเกียจการที่ตนต้องแปดเปื้อนยิ่งนักลูมินัสจึงวางแผนให้พร้อมสับและวางกับดักด้วยการเดินหมากอันสมบูรณ์แบบเมื่อสิ่งนั้นพังทลายลงก็ไม่เหลือความเป็นไปได้ที่จะเอาชนะได้อีกขนาดชิออนยังเข้าใจเรื่องนั้นลูมินัสผู้เชี่ยวชาญย่อมเข้าใจเช่นเดียวกันวิธีที่ถูกต้องในตอนนี้คือออมพลังต่อสู้เท่าที่ทำได้และไปสมทบกับกองกำลังของริมุรุซึ่งปกป้องเขาวงกตของลามิลิสอยู่แม้แต่ชิออนก็นึกเรื่องนั้นออกต่อให้ลูมินัสเลือกวิธีนั้นย่อมไม่แค้นเคืองยิ่งกว่านั้นเธอยังเตรียมใจไว้แล้วถึงขั้นคิดว่าคนฉลาดอย่างลูมินัสคงรีบหลบหนีออกจากสมรภูมิแห่งนี้ดังนั้นต้องถ่วงเวลาไว้ให้ได้คาดไม่ถึงว่าท่านลูมินัสจะช่วยเหลือเราลำพังเราคนเดียวคงถูกกำลาบไปนานแล้วแต่ว่า <laughs> เป็นทางเลือกที่สมกับเป็นท่านผู้นั้นดีนะคะชิออนคิดเช่นนั้นจอมมารลูมินัสต่างจากภาพลักษณ์ที่ชิออนคิดเอาไว้แต่นั่นทำให้ชิออนดีใจเพียงแค่มีพรรคพวกที่ไว้วางใจได้ก็น่าอุ่นใจแล้วต่อให้ต้องมอดมวยที่นี่ก็ตามไม่สิเพราะอย่างนั้นนั่นแหละชิออนถึงยิ่งดีใจที่ได้ล่วงรู้ถึงก้นบึ้งแห่งจิตใจของลูมินัสในวาระสุดท้าย ดากูริวนั้นแข็งแกร่งมากชิออนตระหนักได้ดังนั้นเมื่อได้ปะมือกันจริงๆชิออนแน่ใจว่าดากูริวยังคงปกปิดพลังของตนเองเอาไว้หากเขาเอาจริงตัวเธอคงถูกพลังนั้นกลืนกินอย่างง่ายดายต้องพ่ายแพ้แน่นอนแต่ถ้าเรื่องพวกนั้นเป็นไปตามความคิดของริมุรุย่อมทำให้รู้บทบาทของชิออนโดยอัตโนมัตินั่นคือการตรวจสอบพลังของดากูริวให้ท่องแท้เพื่อส่งไม้ต่อด้วยการตัดสินใจดังนั้นชิออนถึงท้าทายเข้าขั้นบ้าระห่ำครั้งแล้วครั้งเล่าดากูริวมีแก่นแท้เหมือนกับตนไม่มีผิดชิออนกวัดแกว่งดาบราวกับเอาเยี่ยงอย่างดากูริวซึ่งกล่าวได้ว่าเป็นเป้าหมายที่เธออยากจะเป็นเพื่อให้ความทรงจำในการต่อสู้ครั้งนี้สลักลงในแกนจิตใจของตนเองและอาศัยสิทธิอำนาจของลูมินัสตายและคืนชีพครั้งแล้วครั้งเล่าจนกระทั่งเวลาได้หยุดลงสีสันเลือนหายไปจากโลกภายใต้สติอันน้อยนิดของชิออนยังล็อกมันยังไม่จบถึงจะพยายามคำรามด้วยความมุ่งมั่นแต่ร่างกายของชิออนไม่ตอบสนองเธอหยุดนิ่งลุกขึ้นยืนไม่ได้ไม่อาจจะอ้าปากได้ด้วยซ้ำขยับไม่ได้เลยสักนิดเหลือเพียงสติที่ยังสับสนไม่หยุดแต่ชิออนยังไม่ยอมตัดใจภาพสีสันเลือนหายไปจากโลกประทับลงในสมองในเสี้ยววินาทีนั้นน่าจะมีสาเหตุซึ่งนำมาสู่ปรากฏการณ์ประหลาดนี้ถ้าอย่างนั้นแค่ทำตามก็สิ้นเรื่องชิออนคิดนั่นเป็นทฤษฎีที่มั่วซั่วอย่างยิ่งตราบใดที่ไม่ได้รับการชี้นำด้วยชะตากรรมอันยิ่งใหญ่เฉกเช่นผู้กล้าสิทธิอำนาจระดับยูนิคไม่มีทางบงการเวลาได้แต่ทว่าชิออนไม่รู้และไม่สนหลักการความจริงเช่นนั้นอยู่แล้วหากมีความเป็นไปได้อยู่ก็เหลือแค่ลงมือทำเท่านั้นชิออนใช้งาน unique skill ผู้เฉือนผาหรือนักปรุงอาหารดัดแปลงร่างกายของตัวเองและผลลัพธ์ก็คือร่างกายของชิออนซึ่งผ่านการปรับเปลี่ยนให้เป็นเลิศหลายต่อหลายหนตอบสนองต่อความต้องการของเธอได้อีกครั้งสิ่งสำคัญมีเพียงผลลัพธ์ชิออนก้าวข้ามทฤษฎีและคุ้นเคยกับโลกที่หยุดนิ่งจนได้แต่นั่นเป็นเพียงกระบวนการหนึ่งเป้าหมายยังอยู่ไกลแสนไกลชิออนยังเป็นแค่ผู้ท้าทายประกายดาบส่องสว่างวาบนั่นเป็นการเปรียบเปยภายในโลกอันปราศจากแสงสว่างดาบย่อมไม่เกิดประกายทว่าชิออนฟันดาบโจมตีดากูริวอย่างเฉียบคมจนต้องบรรยายเช่นนั้นแรงยึดเหนี่ยวทางฟิสิกส์สูญสิ้นไปโดยสิ้นเชิงภายในโลกที่หยุดนิ่งดากูริวจึงควบคุมร่างกายด้วยความตั้งใจของตัวเองเปลี่ยนร่างกายของตนให้แข็งยิ่งกว่าเพชรและรับการโจมตีของชิออนไว้ด้วยแขนทั้งสองข้างการกระทำนั้นทำให้ดากูริวจมลงไปในพื้นดินจนถึงหัวเข่าเพราะต้านทานอานุภาพของดาบที่ตวัดลงมาจากด้านบนไว้ได้ไม่หมดดากูริวถึงกับเบิกตาโพลงภายในโลกที่หยุดนิ่งจะไม่เกิดการสั่นสะเทือนของอากาศเนื่องจากการเชื่อมต่อทุกอย่างหายไป จึงไม่เกิดการส่งผ่านพลังงานในสถานที่ซึ่งไม่มีเจตนารมณ์เป็นตัวกลาง จึงอยู่ในสภาวะเหมือนแหวกว่ายโมเลกุลด้วยร่างกายภายใต้การปกครองของเจตนารมณ์ด้วยเหตุนั้นเขาจึงไม่อาจจะถีบพื้นเพื่อให้เกิดแรงผลักได้ เพราะแรงกระแทกทะลวงแผ่นดินทำให้ขยับขาไม่ได้เหมือนดากูริวในตอนนี้กฎฟิสิกส์ไร้ความหมายภายในโลกที่หยุดนิ่งแม้แต่กฎเวทมนต์แทบทั้งหมดก็ไม่สามารถใช้งานได้การต่อสู้ภายใต้เงื่อนไขพิเศษเช่นนั้นย่อมมีสภาพแตกต่างจากปกติดากูริวเดาะลิ้นแล้วปลดปล่อยพลังอันเหลือล้นกระแทกดาบของชิออนกลับคราวนี้ขาทั้งสองข้างของชิออนฝังลงไปในพื้นดินบ้างการปะทะกันระหว่างดาบกับกำปั้นดำเนินอยู่หลายครั้งจนทั้งสองฝ่ายต่อสู้กันได้อย่างคล่องแคล่วดากูริวได้สัมผัสที่6กลับมาและชิออนเรียนรู้จากสภาพการต่อสู้ทวีความรุนแรงขึ้นนอกเหนือจากความรุนแรงที่มองเห็นได้ยังรวมถึงการลุกลับด้วยสิทธิอำนาจดากูริวไม่มี ultimate skill หรือความสามารถขั้นสุดเพราะตัวเขาเป็นสิ่งมีชีวิตขั้นสุดยอดซึ่งใกล้เคียงกับตระกูลมังกรอยู่แล้วเพียงแค่เหวี่ยงหมัดก็ก่อให้เกิดพลังทำลายล้างกฎฟิสิกส์หากปลดปล่อยพลังนั้นออกมาคลื่นพลังพิเศษจะแทรกแซงแผ่นดินและบรรยากาศสร้างความเสียหายในพื้นที่เฉพาะแต่พลังเหนือมนุษย์เหล่านั้นมันไร้ความหมายในโลกที่หยุดนิ่งพลังของดากูริวถูกจำกัดไว้อย่างมากแถมเขายังใช้สิทธิ์อำนาจแทบไม่ได้บัดนี้โชคชะตาเริ่มเข้าข้างชิออนบ้างแล้วแล้วก็จบตอนที่2ของนิยายเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วเล่มที่21หากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใดเพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับสามารถคอมเมนต์ติชมแนะนำหรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย